สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะฮะมากับ Simon TV นะฮะวันนี้อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับเรามีงานเปิดเมืองความศรัทธานะฮะวันนี้มีประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมนะฮะมาทั้งหมด7อำเภอในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการรำบวงสรวงนะฮะสักการะถวาย องค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็พระรุจริตนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าบรรยากาศในงานเป็นไงบ้างนะฮะ ตอนนี้มีประชาชนนะครับมากันเพื่อจะมาลำบวงสรวงนะฮะจากทั้งหมด7อำเภอนะครับ มารวมตัวกันที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ 1,500 คนเลยนะฮะ ตอนนี้ พิธีเปิดแล้วนะครับลำบวงสรวงในวันนี้นะครับ บรรยากาศยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะ
ค่ะณ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านรองนายกเหล่ากาชาดจะลงมาตั้งขบวนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในนครปฐมจะลงมา กับพวกเราชาวจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง
ของเทเวศเทศชั้นฟ้า มาประสิทธิ์องค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ โปรดรังสรรค์ช่วยอำนวยอวยชัย ทุกสิ่งอันสถาพรนิจนิรันดร์รุ่งเรือง